EP ที่ 1 ค่ะ ถ้าคุณตัดสินใจเดินจากไปเขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะ มาดูสิคะว่าถ้าคุณเป็นคนเดินจากเขาไปเขาจะรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ นึกถึงหน้าใครคนนั้นไว้เลยนะคะ แล้วก็อธิษฐานกับไพ่ส่งพลังงานมายังพี่เมย์นะคะ เรามาดูสิคะว่า ถ้าคุณตัดสินใจเดินจากไปเขาจะรู้สึกอย่างไร พี่เมย์จะจับไพ่ออกมาให้ก่อนเลยนะคะ 6 ใบแล้วเรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะ นึกถึงหน้าเขาไว้ให้ชัดเจนค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ออกมาเป็นไพ่9ไม้เท้านะคะ ไพ่9ไม้เท้า บอกว่าอย่างไรนะคะ ไพ่9ไม้เท้าถามว่าถ้าคุณจะเดินจากไปเขาจะรู้สึกยังไง ยังไงก็ตัดคุณไม่ขาด ยังไงมันก็มีความรู้สึกผูกพัน ยังไงก็แล้วแต่ ถึงแม้คุณจะเดินจากเขาไปไม่ว่าจะนานแค่ไหน เขาก็จะยังจดจำและมีคุณอยู่ในใจของเขาอยู่นั่นเองนะคะ ใบที่2ไพ่ออกมาเป็นไพ่ The Moon นะคะ มันมีความไม่ชัดเจน มีความห่วงหาอาทรนะคะ คิดถึงแล้วก็ตัดใจไม่ได้นะคะ มีความเป็นกังวลนะคะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่าเขาทำใจไม่ได้ ถ้าคุณเดินจากไป มันจะทำให้เขารู้สึกถึงความไม่มั่นคงในจิตใจนั่นเองนะคะ ใบที่3ไพ่ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ The Star นะคะ ความรู้สึกของเขาถึงแม้คุณจะเดินจากไป แต่ยังไงก็แล้วแต่คุณก็คือคนสำคัญ คนที่ทำให้เขารู้สึกถึงการที่เขานะคะ มีสิ่งที่เป็นแรงผลักดัน เป็นกำลังแรงใจ ที่สามารถที่จะทำให้เขาอยู่ต่อหรือว่าสู้ชีวิตได้ การเดินจากไปของคุณเท่ากับว่าอับโชค อับแสงนะคะ มันทำให้เขารู้สึกหดหู่ถ้าคุณเดินจากไปนะคะ เรามาดูอีก3ใบนะคะ ใบที่4นะคะ เป็นไพ่ The Empress นะคะ ถึงยังไงก็แล้วแต่คนคนนี้คุณจะเดินจากไป เขาก็ยังคิดว่าคุณคือคนที่เขาจะรอคอยนะคะ ให้คุณกลับมาหรือไม่พอถึงเวลานะคะ คนคนนี้ก็จะไม่ปล่อยคุณไป เพราะคุณคือคนที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ด้วย เพราะคุณคือคนเดียวที่เขาคาดหวังว่าอยากจะให้เป็นแม่ของลูกเป็นพ่อของลูกเขา ถึงคุณจะเดินจากไป ยังไงเขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาก็จะหวนกลับมานะคะ ดึงคุณกลับเข้ามาในเส้นทางอยู่ดี เขาไม่ยอมให้คุณจากไปไหน นั่นคือความรู้สึกของเขานะคะ มาดูอีกนะคะ ใบที่ 5 ไพ่จะบอกว่าอย่างไรนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่7ไม้เท้านะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าคนคนนี้ไม่ยอมแพ้ถึงจะห่างกันไปไกลแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ในเส้นทางของคุณทั้งคู่ก็จะพาคุณหวนกลับมา และคนคนนี้จะเพียรพยายามทำทุกอย่างให้อยู่ในเส้นทางชีวิตของคุณ ให้มีคุณอยู่ในชีวิต เขาจะไม่ยอมแพ้นะคะ มาดูอีกนะคะ ไพ่ใบที่ 6 นะคะว่า ถ้าคุณเดินจากไปเขาจะรู้สึกแล้วก็ทำอย่างไรไพ่ The Magician ถึงแม้คุณจะเดินจากไปถึงคุณจะตัดสินใจที่จะตัดขาดจากเขา คนคนนี้จะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้คุณกลับมาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเล่ห์เหลี่ยมไหนเขาจะเอาออกมาใช้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าอย่างไรเขาก็จะทำให้มีคุณอยู่ในชีวิตเขาไพ่ The Magician ขึ้นไม่ยอมค่ะ ไม่ยอมแน่ๆนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าคนคนนี้นะคะ ทำไม FC พี่เมย์ถึงอยากจะเดินจากไป เพราะมันต้องมีเหตุแล้วคนคนนี้นะคะ นับจากนี้ไปเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณเดินจากไปเขาไม่ยอมแน่ๆ แล้วเขาจะดึงคุณกลับมาในเส้นทางของเขาอีก ยังไงก็แล้วแต่เขาจะมีคุณในชีวิต แล้ว ถ้า เขาไม่อยากให้คุณเดินจากไป เขาจะแก้ไขสถานการณ์หรือจะเปลี่ยนแปลงอะไรไหม เส้นทางของเขา มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวเขาหรือเปล่านะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่7ถ้วยนะคะ ไพ่7ถ้วย เป็นไพ่แห่งทางเลือก มันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาจะต้องตัดสินใจ การที่คุณจะเดินจากไปนะคะ เขาก็ไม่อยากให้คุณจากไป แต่จริงๆแล้วในชีวิตของเขา มันมีหลายปัจจัย มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาจะต้องเลือก และสิ่งเหล่านั้นมันทำให้เขาลำบากใจมากๆนะคะ การที่เขาจะต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่ง มันทำให้เขารู้สึกลำบากใจ และมันทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจนะคะ ความรู้สึกที่มีให้เป็นความรู้สึกที่รักมากมาย แต่บางความรู้สึกที่เก็บซ่อนไว้มิอาจจะบอกคุณได้ บอกคุณได้ไม่หมด มันมีบางเรื่องบางราวที่เขาเก็บงำไว้ไม่ได้บอกให้คุณรู้นะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่7ถ้วย มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาจะต้องเลือก บางสิ่งบางอย่างที่เขาจะต้องตัดสินใจให้รอบคอบและไม่สามารถที่จะบอกให้คุณรับรู้ได้นั่นเองนะคะ มาดูอีกนะคะ บอกไม่ได้แล้วจะทำอย่างไรต่อนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่2ไม้เท้า มันมีการรอคอย มันมีการวางแผน วางแผนที่จะทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะมีการวางแผนที่จะตัดสินใจทำอย่างใดอย่างหนึ่งเรามาดูสิคะว่ามาเจาะดูนะคะว่าการตัดสินใจของเขาการวางแผนของเขานะคะที่จะทำสิ่งใหม่ๆสิ่งเหล่านั้นคืออะไรสิ่งที่เขาทำสิ่งใหม่สิ่งนั้นคืออะไรไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สามดาบอาจจะมีการจบนะคะในความสัมพันธ์ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีมากกว่า2คนนะคะอาจจะมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะมีมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องเขาจะจบเรื่องราวเหล่านั้นจบเรื่องราวเจ็บปวดเหล่านั้นจะตัดปัญหาเหล่านั้นออกนะคะเพราะว่าเรื่องราวเหล่านั้น มันเป็นปัญหาที่ทำให้เขาเรียกว่าทุกฝ่ายมีความเจ็บปวดเสียใจเพราะฉะนั้นเขาต้องตัดสินใจให้ชัดเจนและหนึ่งในนั้นเขาจะตัดสินใจและจะแก้ไขนะคะเรามาดูต่อนะคะว่าจะเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เดอะฟูลนะคะคนคนนี้จริงๆแล้วเขายังไม่พร้อมเลยนะคะยังไม่พร้อมที่จะมีคอมมิตเมนต์กับใครนะคะยังใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานแล้วก็นึกถึงตัวเองเป็นหลักนะคะพี่เมย์อ่านตามไพ่อยากจะให้ FC พี่เมย์ยอมรับความจริงนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เดอะฟูลคนคนนี้นะคะเขาจะนึกถึงตัวเองของเขาเท่านั้นและสิ่งที่เขาจะตัดสินใจเขาจะมองตัวเขาเองก่อนนะคะเรามาดูสิคะว่าไพ่ใบต่อไปขึ้นมาว่าอย่างไรอีกนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่9ถ้วยนะคะคำแนะนำจากไพ่9ถ้วยไพ่9ถ้วย FC พี่เมย์จะต้องเติมเต็มให้กับตัวเองนะคะไพ่9ถ้วยเป็นสิ่งที่คุณมีพร้อมอยู่แล้วในตัวของคุณเองนะคะและคุณจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ ไม่ต้องการความรักจากเขาคุณก็สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเองได้คุณสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคใดๆคุณสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างมีความสุขบอกเลยนะคะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นไพ่แห่งความพร้อมของตัวเองการเติมเต็มตัวเองเติมเต็มตัวเองคือการที่รักตัวเองให้มากอย่าเอาความสุขของตัวเองไปฝากไว้กับคนอื่นหรือไปฝากไว้กับใครเพราะคุณคือคนที่สามารถที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขและรักตัวเองมากๆนะคะและยิ่งคุณมีความรักให้กับตัวเองบอกเลยว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะดึงดูดเรื่องราวดีๆมาให้กับคุณไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่9ถ้วยมันมีความรักความราบรื่นอยู่ตรงนี้ถ้าคุณหันมาใส่ใจและให้ความสำคัญกับตัวเองเมื่อไหร่คนคนนั้นเขาจะเห็นความสำคัญแล้วจะหันกลับมารักคุณอย่างจริงจังกลัวที่จะสูญเสียคุณไปนั่นเองนะคะการที่เขานะตอนนี้ยัง รักสนุกไม่อยากผูกพันกับใครใช้ชีวิต มีความสุขไปวันแต่ไปวันๆแต่เมื่อไรก็แล้วแต่ที่คุณหันกลับมา ดูแลตัวเองมอบความรักให้ตัวเอง คนคนนี้จะหันกลับมาให้ความสำคัญกับคุณแล้วกลัวที่จะสูญเสียคุณไปนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ สองเหรียญคุณทั้งคู่มีความผูกพันกันยังไงก็แล้วแต่จะ